มือประกบกันยังไงคะ วางซ้อนกันยังไงคะ
อืม
โอเคค่ะ
กลับมาทางนี้อืม อืม โอ้โหงง
นั่งตรงๆนะคะ
ถ้าเลอาเปิดตานะ แพ้เลย
โอเคค่ะ
แล้วเลอาเปิดตาอยู่ปะเลอาเปิดตาอยู่ปะ
เมื่อน้องมะม่วงดาว ติ๊กต็อก กับดาราสาวแอบิเกลได้โคจรมาพบกันอีกครั้งค่ะ อยากจะบอกว่าน่ารักมากๆเลยค่ะพี่ๆค่ะ
คนนี้ว่ายน้ำเร็วเร็วอันนี้คนนี้จมน้ำหรือเปล่าคะจมน้ำหรือเปล่าคะ อ๋อ ว่ายท่าอะไรคะเนี่ยตายเร็วเร็วคนนี้ว่ายน้ำโอ้โห
เมื่อน้องเลอาสาย introvert กับเจ๊เกลสาย extrovert มาเจอกันอีกครั้งค่ะ แต่ครั้งนี้ต่างไปนะคะ เพราะว่าน้องเลอาก็คือว่าเล่นกับเจ๊เกลแบบว่าน่ารักมากๆเลย เครดิตความน่ารักจากมาโมของน้องเลอาค่ะทุกคน ซึ่งได้อัปเดตโมเมนต์ที่เจ๊เกลกับน้องเลอาเล่นด้วยกันนะคะทุกคนค่ะ ซึ่งน้องเลอาน่าจะไปเล่นกับเจ๊เกลค่ะแล้วก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักนะ ซึ่งทั้งสองคนเขาเคยเจอกันเมื่องานสามแซ่บครั้งที่แล้วนะ งานสามแซ่บครั้งที่แล้วทุกคนก็แซวนะคะว่าน้องเลอาก็คือว่าสนุกนะ แต่ก็เก็บความรู้สึกไว้ประมาณว่าอารมณ์ introvert ค่ะทุกคน แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วนะ เพราะว่าสองคนเขาเล่นด้วยกันแบบสนุกสนานแล้วก็น่ารักมากๆ
โอเคจุดไฟจุดไฟจุดไฟโอเคพอเสร็จแล้วยกยกนะถ้ามันไหม้แล้วเนี่ยเรากลับด้านนะกลับด้านอ่ะช่วยกันกลับด้านหน่อยค่ะ เอากลับด้าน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 อุ้ยดีนะยังทานได้อยู่ยังไม่ไหม้อะไรมาช่วยกันมาช่วยกันกลับด้านกลับด้าน เอา กินแล้วเหรอมันยังไม่สุกเลยสุกแล้วเหรอ สุกยังคะสุกยังอ่ะสุกยังอ่ะกลับด้านกลับด้านเร็วช่วยกันกลับด้าน อ่ะสุกแล้วทานได้อ่ะทานได้ โอ้โหนะสองมือเหรอโอ้โหเกลเกลทานหมดเลยเขาไม่เหลือให้ใครเลยไม่เหลือแล้วอ่ะ หมด ไว้บอกว่าไว้เจอกันใหม่นะคะ
ไว้เจอกันใหม่นะคะไว้เจอกันใหม่นะคะ
มือประกบกันยังไงคะ วางซ้อนกันยังไงคะ
อืม
โอเคค่ะ
มาทางนี้ อืม ผม
นั่งตรงๆนะคะ
ถ้าเลอาเปิดตานะ นี่แพ้เลย
โอเคค่ะ
แล้วเลอาเปิดตาอยู่ปะเลอาเปิดตาอยู่ปะ
มือประกบกันยังไง
โอ้โห คนนี้ว่ายน้ำเร็วเร็วอันนี้คนนี้จมน้ำหรือเปล่าคะจมน้ำหรือเปล่าคะ โอ้ ว่ายท่าอะไรคะเนี่ยไปเร็วเร็วคนนี้ว่ายน้ำโอ้โห